เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองถูกมากๆครับ ราคาจักรยานกันเลยครับคันนี้ รถติดขับได้นะครับ เครื่องเสียงมีนะครับ มีแอร์ด้วยครับ แอร์เย็นภาษีหกหกเล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ติดขับได้ ภายในก็ตามนี้ครับ เกียร์ธรรมดาเบาะไม่ขาดนะครับ ดูรวมแล้วสมบูรณ์หน้าต่างไฟฟ้าเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเช่นกันครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ ตามนี้ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รถเอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยครับ ติดขับได้ เครื่องดีแอร์เย็น เพลงมีฟังด้วย ไม่เหงา ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ